มาถึงคุณอิ๋วบ้างคุณอิ๋วมีปัญหาหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นผมจำอาการไม่ได้ตอนนั้นรุนแรงแค่ไหนเห็นบอกเคยมาออกรายการเราแล้ว
ก็รุนแรงมากอะค่ะ
มันเป็นเพราะเขียวไม่ได้ทับหรือว่า
กินข้าวเฉยๆแล้วก็นั่ง กินข้าวพอไอ้นี่มันก็ล้มลงเดินไม่ได้เลยค่ะ
นั่งเฉยๆนั่งอยู่บนเก้าอี้เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วล้มลงเพราะอะไรครับ
ก็ไม่รู้อ่ะมันปวดขึ้นอะค่ะปวดขึ้นหลังเนี่ยแล้วมันก็ล้มลงเขาบอกว่าเพื่อนช่วยด้วย
คือนั่งแบบเก้าอี้ไม่มีพนัก
ค่ะ
แล้ว อยู่ดีก็ล้ม
ค่ะ
หงายไปเลย
ค่ะ
อ๋อ
มันปวดขึ้นนะคะปวด ร้าวขึ้นมาตรงกระดูกอะค่ะ
คือมันเริ่มจากขาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลามไปจนถึงตรงไหนฮะ
ตรงตรงสะโพก
ตรงสะโพก
ตรงหลังเอวอะค่ะ
บั้นเอว
จ้ะ
แล้วก็ล้มหงายไปเลย
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นทำอะไรมาก่อนไหมฮะ
ก็ยกของหนักอะค่ะแล้วก็ทำงานปกตินี่แหละ
อืม ก็คือทำงานตามปกติแต่ก่อนที่จะเจ็บเนี่ยยกของหนัก
ค่ะ จ้า
หนักหนักแค่ไหนฮะจนรู้สึกได้ว่ามัน
ก็ทำยกพวกเก้าอี้พวกเตียงเนี่ยทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ
เออทำเฟอร์นิเจอร์
จ้า
แต่ก็ทำอยู่ประจำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ทำอยู่ประจำแต่อยู่ดีๆมันทำไมต้องเป็นขึ้นมาหนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
งั้นต้องถามอาจารย์อภัยครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอาการของคนที่ออกกำลังหรือว่ายกของเกินน้ำหนัก อย่างรุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่เจ็บทันทีเลยเหรอฮะ
มันไม่หรอกค่ะ คือออกกำลังนี่ดีนะคะ แต่ว่า
ออกกำลังกายอ่า
<laughs> แต่ถ้ายกของหนักเนี่ย ถ้ามันหนักอย่างเตียงเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเราไม่ได้สวม support
ใช่ค่ะ
ค่ะที่จะป้องกันนะคะ
อืม อืม
มันก็แม้กระทั่งสวม support ก็ยังเกิดได้ถ้ามันหนักจริงๆอะนะคะ
ครับ
จ้า
เพราะว่าน้ำหนักมันจะลงที่กระดูกสันหลังอะค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเกิด การ หมอนรองกระดูกเคลื่อนออกมาอะไรอย่างเงี้ย เหมือนบางคนแค่ไอก็ยังหมอนรองกระดูกเคลื่อนได้
อ๋อเป็น
ไอ
อืม
ได้
แรงๆหรือจามแรงๆเนี่ยนะคะ
อ่าฮะ
อันนี้ก็ อาจจะเผอิญ มันก็จะอาจจะมีการเคลื่อนตัวของหมอนรองกระดูกอยู่บ้างแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่เจ็บเลยทันทีเหรอฮะอาจารย์
พอดีไปนั่ง อ๋อไม่เจ็บทันทีถ้ามันไม่ไปทับเส้นประสาท
อ๋อถ้ายังไม่ไปทับ
นะฮะ แต่เผอิญมานั่งนั่งนานๆนี่หมอนน้ำหนักมันก็ลงกระดูกสันหลังไงฮะ
อืม อืมก็เลยอาจจะมีโอกาส
นะฮะ และอาจจะ มีการพลิกตัวหรือขยับตัวอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ หมอนรองกระดูกเนี่ยไปทับเส้นประสาท
ไปกดทับเส้นประสาทพอดีเลย
ฮะมันก็เลยเกิดอาการขึ้นมาทันที
อ๋อตอนนั้นจี๊ดขึ้นมา
ใช่ค่ะ
ร่วงเลย
ก็ร่วงเลย
แล้วเพื่อนพาส่งโรงพยาบาล
<laughs> ส่งโรงพยาบาลค่ะแล้วก็
คุณหมอเอ็กซเรย์หรือว่าตรวจดูยังไงฮะ
เอ็กซเรย์ดูแล้วก็บอกว่าเป็นอาการหมอนรองกระดูกทับเส้น
ข้อไหนยังไงไหมฮะคุณหมอบอกไหมฮะ
เป็นช่วงไอ้ สะโพกก้นกบอะค่ะ
ช่วงสะโพกก้นกบพอดีเลย
จ้ะ
ซึ่งอาการเนี้ยผมเรียนเลยนะครับว่าปัจจุบันมีคนเป็นเยอะมาก เป็นเรียกว่าเป็นโรคที่แบบว่า พวกขี้เมื่อยทั้งหลายเนี่ย จะเป็นแล้วก็ไม่รู้ตัวก็ใช้บริการในการที่จะให้นวดแผนโบราณเนี่ยบรรเทาอาการแต่ก็เป็นได้แค่ชั่วคราวนะฮะเพราะฉะนั้นทางที่ดีควรจะไปปรึกษาแพทย์อย่างนี้คุณหมอวินิจฉัยเลยว่าหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วจะให้ทำยังไงฮะ
ก็ไปนวดไปทำกายภาพบำบัดอาทิตย์ละ3 วันก็ไปทำอะค่ะ
ให้นวด
จ้ะ
ให้กายภาพบำบัด
ใช่ค่ะ
กายภาพบำบัดในที่นี้คือทำยังไงเพื่อให้
เพื่อให้กระดูกอะไรมันเข้าที่นั่นแหละจ้ะ
หมอนรองกระดูกมันเข้าที่เหรอฮะ
ใช่ค่ะ
มันเข้าได้ใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็จะเคลื่อนตัวกลับเข้าไปได้นะคะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันปวดหมอเขาก็มีวิธีที่จะทำกายภาพบำบัด
อือฮึ
ที่จะช่วยให้มันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าฮะ แล้วถ้าไม่ทำล่ะฮะ
มันก็ถ้าเรานอนนิ่งๆเฉยๆอะนะคะ
ครับ
สัก3-4 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะกลับเข้าไปสู่ที่เดิมได้
ถ้าไม่ทำกายภาพต้องนอนนิ่งๆ
อ่า
ร่างกายก็จะปรับ
ค่ะ
เข้าที่ของมันเอง
คือน้ำหนักมันไม่ลงอะค่ะน้ำหนักมันไม่ลงกระดูกสันหลังละเพราะถ้าเรานอนเนี่ยใช่ไหมฮะ
อืม อ่าฮะ
มันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวมันเองได้
แล้วใครจะอยู่นิ่งๆได้3-4 สัปดาห์เหรอฮะอาจารย์
ก็นั่นนะสิคะก็ถึงต้องไปทำกายภาพบำบัด
อ๋อตอนนั้นต้องเข้าอะไรบล็อกหลังอะไรยังไงไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้นอนจนมันขยับไม่ได้มันเกิดชาขึ้นอะชาขา
คราวนี้กี่ข้างละสองข้างเลย
ข้างเดียวจ้ะ
อ่ะยังข้างเดียวอยู่
เป็นข้างขวา
อ่าฮะ
อ่ะ มันเป็นขึ้นมาแล้วมันก็ ขยับตัวไม่ได้นอนอย่างเดียวอะ
อืม คุณหมอเลยให้กายภาพให้นวด
จ้ะ จ้ะ
นานเท่าไหร่ฮะ
มันก็ไม่ดีขึ้นนะจ้ะ ก็หลายเดือนอยู่จ้ะ
หลายเดือนก็ไม่ดีขึ้น
ได้ยินเจ๊ จ้ะได้ยินข่าวตรงไหนก็ไปอะค่ะแฟนก็พาไป
อ๋อ อ่าฮะ
<laughs> จ้ะ
เสร็จแล้วใครพามาที่นี่ฮะ
ก็พอดีคุณจิรภาล่ะค่ะ
อืม
บอกว่าให้ลองกินบีมดูสิคะ ก็แฟนก็ซื้อไป คู่เป็นบีมสีเขียวกับสีชมพูอะค่ะ
อืมอืม
ก็กินกินประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ทีนี้มันปวดมากขึ้นอะ
อืม
ปวดจนทนไม่ได้แล้วว่าโอ๊ยไม่กินแล้ว บอกแฟนก็เลยบอกว่าทนกินไปเถอะ
ผมว่าไม่ใช่ไม่กินอย่างเดียวต่อว่าคุณจิราภาด้วยสิ
<laughs> ก็เลยบอกว่าเอาทีนี้เราถ่ายด้วยอะจ้ะถ่ายเป็นดำเป็นอันนี้ออกมาเลยอะจ้ะ
อันนี้หลังจากทานไป
จ้าอาทิตย์หนึ่ง
3-4 อาทิตย์หนึ่งเหรอฮะ
จ้ะ พออาทิตย์ที่สองมาก็ถ่ายน้อยลงแล้วมันก็ตัวเบา หาย หายปวดเลย
นี่คือทานสีอะไรฮะ
สีเขียวตอนเช้าแล้วก็สีชมพูตอนเย็นนะคะ
สีเขียวตอนเช้าและสีชมพูตอนเย็น
จ้ะ
เรียนถามอาจารย์พิเชษฐ์หน่อยครับ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นครับทำไมอาการของคุณอิ๋วนี่ปวด
คือถ่ายนี่ผมไม่ทราบนะฮะแต่ปวดนี่ผมทราบว่าเป็นเพราะอะไร
อืม ครับ
สีเขียวไม่ควรใช้ครับ ไม่ควรใช้เลย
คือกรณีนี้
ไม่ควรใช้สีเขียวเลย
ถ้างั้นเป็นตัวอย่างเลยนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ครับ อาการปวดกระดูกไม่ควรใช้สีเขียวเลย
อ่า
นะครับเพราะว่าสีเขียวเนี่ยมันไปเพิ่ม
อ่าฮะ
interleukin 17เพิ่ม TH17 อาการอักเสบมันก็จะรุนแรงขึ้น
อืม ครับ
นะครับจะปวดมากขึ้น
อืม
นะครับ แม้แต่ว่าคนที่ปวดเล็กปวดน้อยหรือหวังว่าจะกินยาแก้กินแล้วปวดหายเนี่ยมันจะกระทุ้งขึ้นมาเลยนะครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นต้องใช้เฉพาะสีชมพูเท่านั้นนะครับ
ทุกกรณีไหมฮะ
ทุกๆกรณีครับ
ทุกๆกรณีเลย
ทุกๆกรณีทีนี้เราจะไปใช้สีเขียวก็ต่อเมื่อหลังจากเราลดอาการอักเสบหมดแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพียงแต่ต้องการสร้างมวลกระดูกเพิ่มขึ้นพร้อมกับการสร้างภูมิต้านทานให้กับร่างกาย
อืม
เราก็กลับมาใช้สีเขียวเพราะมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกอยู่แต่ มันจะสร้างภูมิต้านทานให้กับเราด้วยเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงแต่ใช้สีเขียวหลังจากที่เราดูแลอาการอักเสบ
ครับ หายแล้ว
จนกระทั่งหมดแล้วนะครับ
อ่าฮะ
ทีนี้สีชมพูเอาต่อครับต่อไปนิดนึงแล้วตอนแล้วหายยังไงฮะเดี๋ยวผมเนี่ย
เออ
พอหายแล้วอะค่ะ ก็เดินได้อะไรได้แล้วก็ กินต่อไปเลยอะค่ะ
นี่คือประมาณ2 สัปดาห์
ใช่2 สัปดาห์รู้สึกว่าเดินได้อะจ้ะความชามันก็หายไป ข้างขวาก็ไม่มีชา
ชาหายไปกลับไปหาคุณหมออีกไหมฮะ
จ้ะ ก็กลับไปอยู่
คุณหมอได้เช็คดูอีกรอบไหมว่ามันยังทับอยู่ไหม
ก็รู้ว่ามันทับอยู่อะจ้ะ มันทับอยู่
คุณหมอยังบอกว่ามันยังทับอยู่
จ้ะ
อ้าวแต่ไม่เจ็บไม่ชา
แต่ไม่เจ็บไม่ชาแล้วก็หลังจากนั้นก็ทานบีมต่อไปหนูก็ไม่ไปหาหมอแล้ว
อุ้ย
ครับ
อย่างนี้จะบอกว่ามันไม่ทับแล้วได้ไหมฮะ
ก็ <laughs> ก็หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันรู้สึกว่ามันหาย
มีการสร้าง
อ้าวแต่หนูก็ไม่ได้กลับไปเอ็กซเรย์หรือว่าไปตรวจอีกทีเลย
ก็ไม่ได้ไปตรวจถึงทุกวันนี้
อู้ ผมคิดเอาเองนะฮะอาจารย์มันอาจจะเข้าที่แล้วได้ใช่ไหมฮะเออเพราะว่าถ้าไม่เจ็บไม่ชาเนี่ย
คุณหมอก็เลยโทรมาบอกว่าเอ้าคุณหายจากโรคนี้ไปแล้วเหรอเปล่า
มันยังไม่หายจ้ะฉันยังไม่หายจากโรคนี้ค่ะคือฉันแค่หายเจ็บฮะ
แค่หายเจ็บแล้วก็เลยไม่ไปอะค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อคุณหมอยังมีมาสอบถามว่าหายไปไหนแต่ไม่เจ็บไม่ชาเราก็ไม่กลับไปตรวจ
ใช่ค่ะ จ้ะ ใช่ค่ะ
อืมอาจารย์ครับปกติแล้วคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย เวลาไปตรวจคุณหมอเขาจะทำงานทำการตรวจยังไงฮะเอ็กซเรย์หรือ
เอ็กซเรย์ดูค่ะ
ก็จะเห็น
แล้วแต่เขาก็มีการเช็ค การ อะไรอ่ะเขาก็จะจับขาเคลื่อนไหวดูอะไรดู reflex อะไรอะไรของเขาเนี่ยนะคะ
อืมอืม อืม
มันก็มีวิธีตรวจแต่ว่าที่ชัดเจนที่สุดก็คือเอ็กซเรย์ดูว่ามันเลื่อนออกมาจริงไหม
ก็คือหมอทางด้านกระดูก อืม อ่าฮะ
ฮะ
อย่างของคุณอิ๋วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้หายไม่เจ็บไม่ชา
ก็ถ้าตอนนั้นเขาไม่ได้ยกของใช่ไหมช่วงที่เจ็บอะไรเงี้ย
ไม่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้พักผ่อน
ค่ะ
ค่ะมันก็อาจจะกลับเข้าที่ได้
อืมอืมมีโอกาสที่กลับเข้าที่ได้
ค่ะ แต่ที่จริงแล้วควรจะกลับไปตรวจดูให้ดี
เออ
นะฮะเพราะไม่งั้นจะกลายเป็นว่าผลิตภัณฑ์มันไปเป็นทำให้เกิดการชาหรือยังไงมันถึงไม่เจ็บ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
นั่นไม่เจ็บแล้วหนูก็ไม่ไปแล้ว
กลัวสิ
กลัว
เออ
นั่นแหละ
อ่ะอาจารย์พิเชษอยากเสริมตรงนี้เรื่อง
ครับผมก็ยังอยากจะขอแนะนำยืนยัน
ค่ะ
นะว่าถ้าเราใช้สูตรสีชมพูอย่างเดียว อาการจะดีขึ้นเร็วขึ้น
ครับ
นะครับแต่โชคดีในกรณีนี้ก็คือว่าเราใช้สีชมพูยังควบอยู่กับสีเขียวอยู่นะครับ
อืม
ว่าสีเขียวแม้ว่ามันไปเพิ่ม TNF alpha นะเพิ่ม TH1 นะครับตัวลดสีชมพูตัวสีชมพูมันลด TNF alpha มากกว่า ลดจนเกือบติดดินเลยอ่ะ
ครับ
แม้ว่าสีเขียวมันจะเพิ่ม TNF alpha ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบมากขึ้นแต่มันเพิ่มน้อยกว่าที่ลดลงมาด้วย
อืม
สีชมพู
ครับ
นะครับเราดูกราฟเราจะเปรียบเทียบเราจะเห็นชัดเจนนะครับ
อืม
ทีนี้ เราหลังจากใช้ไประยะหนึ่งอะไรเกิดขึ้นทั้งสีเขียวและสีชมพูมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกเกิดขึ้น เมื่อการอักเสบจาก TNF alpha เนี่ยมันลดลงไปแล้วนะครับก็จะมีการช่วยด้วยช่วยกันในการสร้างมวลกระดูกเพราะทั้งสองตัวมันทำตรงนั้นได้นะครับนี่คือมาตรฐานที่เราวัดได้จากการกินแคปซูลแป้ง
ครับ ครับ
แต่พอกินเปรียบเทียบกับคนกินแคปซูลสีชมพูของเรานะครับเราจะพบว่าไอ้ตัวที่เกิดปัญหาเนี่ย มันลดน้อยลงนะครับ เอาครับตัวแรกขึ้นครับเห็นไหมฮะมันลดลงเกือบติดดินเลย
ลดฮวบเลยฮะ
หวบเลยนะครับต่อไปครับ มันขึ้นก็ลดลงเหมือนกันแต่ไม่มากนักนะครับแล้วตัวสุดท้ายครับเหลือครึ่งเดียวนะครับทั้ง3ตัวมันลดลงมันก็ลดอาการอักเสบลง อาการอักเสบลงสารสกัดทุกตัวที่เราใส่เข้าไปไม่ว่าเป็นสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่งในแคปซูล
อืม
มีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อนนะซึ่งทำหน้าที่คล้ายฟองน้ำในข้อต่อต่างๆรวมทั้งกระดูกทั้งหลายด้วยรวมทั้งคอลลาเจนทั้งหลายด้วย
อืม อืม
ซึ่ง สาร องค์ประกอบทั้ง5มีอยู่ในแคปซูลทั้ง2แคปซูล
ครับ
นะเป็นแต่วิธีการสกัดแตกต่างกันคุณสมบัติในการร่วมด้วยช่วยกันในสร้างมวลกระดูกมันมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยโชคดีว่าในระยะ
ก็ต่างอ่าฮะ
ที่เวลาที่ยาวนานกว่าปกติ
ครับ
ก็ยังสามารถที่จะฟื้นขึ้นมาได้แต่ยืนยันว่าถ้าใช้สีชมพูอย่างเดียวอาการจะดีขึ้นเร็วขึ้นแล้วหลังจากนั้นถึงมาใช้สีชมพูและสีเขียวรวบด้วยกัน
อืม อ่าฮะ ร่วมกันได้
ตอนนี้หนูสมควรกินอะไรคะอาจารย์
ตอนนี้ฮะ
ค่ะเพราะหนูหายแล้ว
หายแล้วใช่ไหมฮะไม่ต้องกินเลย
ค่ะ ต้องกินละ
อ๋อถ้าอยากจะ
ตอนนี้หนูกินสีเขียวอยู่ค่ะ
ครับก็ถ้าหากว่าไม่มีอาการอักเสบแล้วก็กินสีเขียววันละ2แคปซูลให้ผิวสวยหน้าใสอยากจะได้ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะผิวสวยหน้าใส
อ่า <laughs> อ่าฮะ
ครับ ก็จะมีคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วก็ภูมิต้านทานชัดเจน
ค่ะ
คือถ้ามีสุขภาพแข็งแรงไม่ได้มีโรคประจำตัวอยู่ก็วันละ2แคปซูล
ครับ
นะครับเช้าเม็ดเย็นเม็ดนะครับก็จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงได้นะ
ครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ